ค่ะวันนี้เราก็มาเรียนเกี่ยวกับการบวกและลบทศนิยม ซึ่งหนูเรียนไปแล้วตอนป สี่ ถูกไหมคะ การบวกและลบทศนิยม ข้อสังเกตที่คุณครูให้ก็คือ หนึ่ง ในเมื่อเราจะมาบวกแบบแนวตั้งนะคะ เราก็ต้องให้จุดของทศนิยมเนี่ยตรงกันอ่ะตรงกัน จุดของทศนิยมนะคะ ให้ตรงกันหรือหลักตรงกันอ่ะหลักของมันทศนิยมก็จะมีค่าของมันนะคะ หรือตำแหน่งตรงกันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนเกี่ยวกับหลักของทศนิยมในแต่ละตำแหน่งนะคะ เช่น สี่จุดสามสองหนึ่ง สาม เขาจะเรียกว่าหลักส่วนสิบ เพราะที่นักเรียนเคยเรียนก่อนหน้านี้ก็คือตำแหน่งที่หนึ่งหรือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี่ยส่วนด้วยสิบ เขาก็เลยเรียกว่าหลักส่วนสิบ เรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง สองอยู่ในหลักส่วนร้อย เพราะถ้าสองตำแหน่งเนี่ยมันจะเป็นส่วนร้อยนะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่สองเขาเรียกว่าตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สอง หนึ่งอยู่ในหลักส่วนพัน เพราะมันคือสามตำแหน่งตัวส่วนก็คือ หนึ่งพัน เขาก็เลยเรียกว่าหลักส่วนพัน ทศนิยมตำแหน่งที่สาม อันนี้จะเรียกว่าตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม นั่นเองอ่าในเมื่อเรารู้ตำแหน่งแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการบวกทศนิยมนะคะ คุณครูยกตัวอย่างก็คือ สิบสี่จุดศูนย์หนึ่งแปด อันนี้คือทศนิยมสามตำแหน่ง บวกด้วย เก้าจุดหกแปด อันนี้ก็จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ซึ่งตำแหน่งไม่เท่ากัน วิธีการทำจากที่จุดสังเกตที่คุณครูบอกว่า จุดของทศนิยมต้องตรงกัน หรือหลักต้องตรงกัน และตำแหน่งต้องตรงกันนั่นเองอ่ะ เราก็มาตั้งบวกดูนะคะ สิบสี่ จุดศูนย์หนึ่งแปด บวกด้วย เก้า อ่ะ เก้า คือหลักหน่วย เราก็วางให้ตรงกัน แล้วจุดย้ำเลยข้อสังเกตจุดตรงกัน หกแปด อ่า หก แปด หก คือตำแหน่งที่หนึ่งให้ตรงกับตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ แปด ตำแหน่งที่สองหรือหลักส่วนร้อยให้ตรงกับหลักส่วนร้อย แล้ว แปด ตัวนี้คือหลักส่วนพัน แต่ เก้าจุดหกแปด มันไม่มีหลักส่วนพัน ก็คือใน เก้าจุดหกแปด จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดหกแปดศูนย์ นั่นเอง แค่เราเทเราเพิ่มศูนย์เข้าไป มันก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ เราก็สามารถบวกกันได้และ แปดบวกศูนย์ได้ แปด หนึ่งบวกแปดได้ เก้า ศูนย์บวกหกได้ หก จุดก็เอาลงมาเลย สี่บวกเก้าได้ สิบสาม ทดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งบวกหนึ่งได้ ยี่สิบสาม จุดหกเก้าแปด นั่นเองนะคะคำตอบก็จะได้ ยี่สิบสาม จุด หก เก้าแปด นะคะ นี่คือการที่สำคัญคือหลักต้องให้ตรงกันหรือจุดทศนิยมต้องตรงกันในในเมื่อเรื่องการบวกและก็การลบนะคะ แล้วก็หลักของมันก็คือหลักส่วนสิบก็ให้ตรงกัน หรือตำแหน่งที่หนึ่งให้ตรงกัน ตำแหน่งที่สองก็ให้ตรงกัน ตั้งตัวเลขในตำแหน่งที่สามให้ตรงกัน ถ้าตำแหน่งไหนไม่มีเลขเราก็เพิ่มศูนย์ให้มันได้สามตำแหน่งนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างการลบบ้าง ตัวอย่างการลบบ้างนะคะ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์หนึ่งห้า ลบด้วย สิบเอ็ดจุด เจ็ด เก้า อ่ามาดูกันวิธีทำ เหมือนเดิมก็คือเขียนตัวเลข แล้วก็ตั้งหลักให้ตรงกันก็คือ สิบเอ็ด จุดให้ตรงกัน แล้วก็หลักให้ตรงกันนะคะ ย้ำนะ หลักให้ตรงกันแล้วก็เพิ่มศูนย์เพื่อให้ได้ เพราะว่าในโจทย์นี้มันไม่ให้หลักส่วนพันมา เราก็แค่เพิ่มศูนย์เพราะ มันจะมีค่าเท่ากันนะคะ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าศูนย์ จะมีค่าเท่ากัน แล้วเราก็มาลบกัน อ่า ห้าลบศูนย์ได้ ห้า หนึ่งลบเก้าไม่ได้ ก็คือยืมอ่ะ ศูนย์ไม่มียืมเก้า เป็นแปด เป็นสิบ อ่ะ หนึ่งไปยืมสิบ ก็เหลือเก้า เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเก้า เหลือ สอง เก้าลบเจ็ด เหลือ สอง จุดดึงลงมานะคะ แปดลบหนึ่ง เหลือเจ็ด สองลบหนึ่ง เหลือหนึ่ง คำตอบก็จะได้เป็น สิบเจ็ดจุดสองสองห้า นั่นเอง อ่ะ อันนี้นะคะ ครูจะย้ำอีกทีก็คือ มันเป็นการทบทวนของหนูตั้งแต่ป สี่ ก็คือการบวกลบทศนิยมที่สำคัญคือ หนึ่ง จุดของทศนิยมให้ตรงกัน หรือหลักให้ตรงกัน หรือตำแหน่งให้ตรงกันนะคะ ที่สำคัญเลย เนี่ย ที่โจทย์ให้ก็คือตำแหน่งที่หนึ่ง เวลาหนูจะเขียนก็คือ หนึ่ง สอง สาม เขียนไว้นี่คือ แล้วก็ หนึ่ง สอง อ่ะ สาม ไม่มี เราก็แค่เพิ่ม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง อ่ะ สาม ไม่มี เราก็แค่เพิ่มศูนย์นะคะ นี่คือขั้นสรุปนะคะ อ่า